สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
มาดามเห็ดมัสลูม Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เลือกงานต่อดากันเข้าป่าหาเข้าป่าพ่อแม่พี่น้อง
เข้าป่าคือเก่าหั่นล่ะ หาเห็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เลิ่งได้เลิ่ง
<laughs>
ได้เลิ่งได้เบิ่งได้รับชมเฮ้ยจะอีหยัง ไปไปไป
ไปไปพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องจ้ารุ่นรุ่น
มันมืดแล้ว มันจะมาท่านเห็ด <laughs> พุดจ้ะโอ้ย ดอกแดกแหกมันคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น น้องกระพ่อดอกหนึงจ้างพุ่นเดียกระพ่อดอกหนึงจ้างปีพ่อแม่พี่น้องพุ่นจ้ะ งามไปหาต่อจ้า เห็ดดอกนี้จ้ะ เพิ่งเขากำ พุ่นนะ ดอกงามแต่ละพุ่นนะ เก่งเสียบขนาดนี้นี่ หาต่อจ้า ช่วยดูดอกน้อยๆนั่น ดอกน้อยๆเพิ่นนี่ อืม อืม พุ่นน่ะน้อยๆแน่ๆนี่ เก่งแสบขนาดละจ้ะ พุ่นน่ะ เฮ็ดเพิ่งเลือดดอกนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกอ้วนตุกโบอยู่พุ่นน่ะสีพุ่นน่ะ น้อง กำลังมานะคะตัดออกแล้วก็ขาเหลืองงามๆเด่นพุ่น พุ่นน่ะ ดอกพุ่นน่ะโอ้สุดยอดอีหลีจ้ะ งามขนาดพุ่น ไปหาต่อจ้ะ นี่หน่อยแน่ๆนี่ โอ้ ขาพุ่นนี่หน่อยขาพุ่นลึกตลาดพุ่น หืม ขาขาวขนาด พุ่นน่ะ เลือดจะเลือด ดอกนึงทั้งๆพุ่นดอกนิดหน่อย แม่นจ้ะเอ้า หมวกรุดซ้ำดอกน้อยแล้วหมวกรุด หาต่อจ้ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย ขาเหลืองจับวันเนาดอกแต่ว่าขาเหลือง อืม ใช่ละพูดอีกดอกหนึ่งมึงภาพเราดอกพุ่นจ้ะ เป็นดอกเป็นดอกพุ่นน่ะ เห็นบ่เด้ แต่อัน งามใหม่คือจ้ะ เห็นบ่จ้ะพ่อแม่พี่น้องตั้งกล้องซะเนี่ย จึกจึกจักจักอะ โอ้ยใส่ดูเธอ <laughs> พี่ โอ้ คุณน่ะ อือหือ คุณน่ะจ้ะโอ้ย ดอกงามขนาด ขาเพิ่นนี่ออกเหลืองๆเลยเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าเพิ่นบ่มีหนอนเจาะดอกจ้ะ หนอนบ่เจาะเลย คุณน่ะ ยอดนะจ๊ะเนาะ เลิศขนาดไปหาต่อจ้ะ บ่จ้าดอกนึงเอ้า ข้างคกเอ้าหมด เหลียวเลี้ยวใจกล่องอ่ะ พี่จ้ะ พี่ โอ้นะ โอ้โห กันเลิศกันยังอยู่ปุ่นน่ะ ขาขาวขนาด ขางามนะจ๊ะเนาะ ขาแมงบ่กินเพิ่นมึงแน่พุ่น ดอกก็อ่อนพอดอกเฮ้ย ขิงขากระเต็นพอขี้ขันขาด <laughs> จะแม่นเพิ่นอยากเข้ากล้องน้ำไปหาตัวจ้ะ เฮ็ดดอกนี่พุ่น วายสวยค่ะ พุ่น งามขนาด พุ่นน่ะเขียดหน่อยเต้นดอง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 อยู่พุ่น <laughs> คักจะดอกเพิ่น ดอกนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตั้งตูดปูดอยู่ เอ้ยจะมันเป็นคักจ้ะเนาะใส่ดู เอาได้จ้ะเอาได้เอาได้เอาได้ เอาได้เบิ่งขาเพิ่นก่อนโอ้ยเอาได้พะนะ หือ โอ้ยเน่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เน่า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  เน่าเน่าเอาบ่ได้ ขาเพิ่นได้ขาเพิ่นหน่อยเดียวหมดต้นได้ขาหน่อยเดียว <laughs> เห็ดเผิงขาลายดอกสีสมพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ดอกเดียวนึง คือสิบ่เอาเพิ่นดอกเนาะจ้ะเนาะ บ่มีหมู่เพิ่นไหม <laughs> อีพ่ออีแม่ข่อย ปาดขาเพิ่นแม่
เห็ดเผิงขาอุ้ยดอกงาม้เลยนั่น
โอ ย พุ่นน่ะ
ว้ายเห็ดเผิงขาลาย
เห็ดเผิงขาลายดอกบักไงบักเต
เห็ดเผิงขาลายมันมีหลายสีเด้
แม่นอยู่อันเมื่อกี้นี่สีสมบ่ได้เอามา
สีส้มมันน่ะแพ้ก็ไปพอหมูใหญ่
บ่
อืม
เมื่อกี้สีสมบ่ได้เอามามาพอขานี่เอาซ้ำ
งามเด้นี่
<laughs> มาพอขานี่เอาซ้ำซะละดอกเมื่อกี้นี่
หุ่นอีกดอกหนึงข้างหลังเอ้ย
โอ้ยได้บ่นี่
บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
โอ้
ส่งสิเฒ่าบ่
ส่งสีเถาค่ะ
ให้เพิ่นเฝ้าป่าไป
อยู่เฝ้าป่าเด้อเจ้าเด้อโอ้ โอ้เถาเปียน้องเอ้ย เถาเปียคักแต่เสียดายคักดอกบางใหญ่บักเตเนาะ เปื่อยจนว่าเปื่อย โอ้ยเบิ่งดอกนี้ โอ้จนเน่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่เน่าทิ่มค่ำ โอ้ยโอ้งามอยู่ เห็ดเพิ่งจ้าเห็ดเพิ่งเขาคำเขาก้อย เพิ่งกระตาปะ ดอกงามอีหลีจ้ะพุ่น เอ้ากล่องแม่ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กล่องก็ปิ้นไปทั่วแล้วจ้ะ เห็ดเพิ่งเขากำอีกดอกจ้ะ พุ่น ดินส่งเสียงแห้ง อีกดอกนึงจ้ะ ดอกตุปูติเปียงสิละแกงแสบ หมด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  อ๋อ พุ่นน่ะ อืม โอ้ยพี่จ้ะ เห็ดเพิ่งหวานดอกนี้ใช้ได้ปะ เท่าแล้วจ้ะเท่าแล้ว แต่ว่า สิเอาขาเพิ่นจ้ะ พูนขาเพิ่น ว้ายพูน งามจะงามอ่ะอ่ะ ไว้ท่ากินเนาะจ้ะเนาะ เอาแต่ขาเฮา จ้ะ พูนขาเพิ่น หืม ขางามอยู่เห็นว่าก็ได้ ดอกสวยจ้ะเฮ็ดตุปุอยู่ หืม ขาเอาตัวเอาตัวนี้มาตัดขานำพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้งัดงัดไปตัดขา พูน อวบแกงเสียบขนาด กิ่งไม้ห้อยทั้งหัวจอย แกงเฮ็ดอันนี้แกงแซ่บๆแต่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กรอบดีขนาดพุ่นแล้วดอกเพิ่น ฮะ ค่ะค่ะ มึงจ้าพุ่น สุดยอดอีหลีไปหาต่อจ้า น้องพ่อสามีพ่อดอกเดียวแล้วน้องเอ้ยโอ้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แต่ว่าห้อยห้อยคนนั้น ห้อยคนมาตัดขาทั้งหมดก็มี ทั้งดอกเน่าเขาซับจิ้มน้ำกระพองกัน เขาเอาไปได้เนาะจ้ะนะปุ่น สุดยอดอีหลีจ้ะ เออ จ้าเบิ่งเห็ดดอกนี้ โอ้โห สวยงามจ้ะสวยงาม หนองย่างไปทางไหนละบุ มาตัดออกลายจ้ะนี่ โอ้ยดอกงามจ้ะพ่อแม่พี่น้องเลย ดอกสวยจ้ะดอกสวยพุ่น มึงไต่ดอกพุ่นพุ่นเลิศขนาดเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะไปหาเก็บต่อ จ้าอีกดอกหนึ่งพี่ อุ้ยขาเพิ่น พี่ พี่ มือบ่มีแมงกินซ้ำจ้ะ เลิศขนาด เมื่อกี้เห็นมันดอกนึงอีกดอกนึงดอกนึงนะเท่า โอ้ยส่งดินแห้งๆพ่อแม่พี่น้อง มึง เลิศขนาดจะเลิศเลิศ ย่างขามปลามาพอเฮ็ดก็ดีใจแล้วจ้ะอุ้ยพี่มาเบิ่งพี่ดอกนึง อีกดอกนึง นึงมาอ๋อ ติดงาใหม่พี่ เห็นบ่พี่จ้ะ เฮ้ย ได้ป่ะเนี่ยอู้ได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 ้ ไป ปิดไว้ดีๆ ฮะ โอ้จ้า ดอกสวยอยู่ หาต่อค่ะ นี่มันเนี่ย ขาเป็นเงาๆดิเห็ดนี่
หวายมันอยู่ในหมอดเนาะ
อืม แต่ว่าดินดินส่งแห้งแห้งเด้
มันฝนกำลังตกแพร่คันคัน นำลงมาแล้วก็
แมน แต่ว่าขาบ่แม่งเด้แพท อืม ขาขาวขาว พ่อยังเจ้าพ่ออยู่ตลอดนั่นละ แยกกรรมกับพ่อหากับพ่อเฮ็ดผึ่งหวานนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องพุ่น พุ่นน่ะ วนแล้วอดตุบบ่ได้ <laughs> นะจ๊ะ โอ้โห เบิ่งนะดอกเพิ่นบุดะ เหยียบ เหยียบกิ่งไม้หักเลยจอเมื่อกี้แกะปะนึง ขาเน่า เน่าพ่อแม่พี่น้องจะเน่า เน่า เน่าหนอนเจาะโอ้ยเจ้าเอ้ย เขียบบ่ได้ได้แตะหมวกพ่อแม่พี่น้อง เกิดมาเกิดดอกเดียวอยู่กลางกันเจินเทินอยู่นี่อืมเบิ่งเห็ดอันนี้ พุ่น ดอกนี่ พุ่นราคาเพิ่น อืม เห็ดผึ้งอันนี้ พี่นุ่งไว้ <coughs> ดอกหน่อยเพิ่นนี่จ้ะ พุ่น หักคอลออกหลวดพุ่น ดอกอันนึงตั้งตุดปูจุพุ่นทาง เท่าพ่อแม่พี่น้องพุ่นเท่าแล้วพุ่น เสียพวกเจ้าเพิ่นคักๆยาสะสั้นที่กองเอ้ย เท่าจ้ะ เท่าแล้วเบิ่งดอกนี้เอียงอยู่นี่ ว่าเป็นแต่มีเห็ด อู้ พูดน่ะ ขาเพิ่นน่ะ ว่าเป็นแต่มีเห็ดบางหวานก็มีพะนะ แปลกนะจ๊ะนะ <laughs> ว่าเป็นแต่เกิดก็เกิดแต่ว่ามันก็มียานเขียวๆนี่อยู่ หมดทำไมจ๊ะ เหลืองดอกจ้ะเหลืองเหลืองบ่เน่า ขาไม่เน่าจ้ะพุ่น นะดอกสวยดอกยัง น้องน้องฉันเสียไปใส่แล้ว เห็ดจุลดอยู่นะจ๊ะน้องงามขนาดไปหาตัวจ้ะ ไป โอเคค่ะโอเคค่ะ จ้า น้องย่างหันหน้าลงไปก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนะข้าจะย่างน้ำกลน น้องย่างเร็วก็ใหญ่ <laughs> เอา ข้าจะเบิ่งน้องตัดขาเห็ดกับพวกเจ้าก็บ่ได้เห็นน้ำ หาต่อจ้า เจออีกดอกหนึ่งจ้าพี่ เทิงโพ่นพี่โอ้ เอางัดงัดมีดออกจากกระตาบ่ได้ ก็ไม่เกิดอยู่ดอกเดียวนี่ แสดงว่า แม่งกะสิใกล้สิซอยมันไปแล้ว อืมจ้ะพุ่น งามอยู่จ้ะ ไปหาต่อจ้า จ้าดอกหนึ่ง เดี๋ยวฉันสิพาตัดขาแล้วจ้ะเด้อของงัดซะก่อนบัดเทนี่ <laughs> เดี๋ยวพางัดเดี๋ยวพางัดพุ่น จะเห็นดอกเห็ดอยู่พุ่น พุ่นน่ะ สองดอกพุ่นน่ะตั้งตุดปูดอยู่พุ่นน่ะ ว้ายพุ่นน่ะ เห็นบ่ข้างในพุ่นน่ะ ใส่ดูดอกนี่ แก่ได้ยัง ได้จ้ะ โอ้ยดอกนี่จน ห้อยแมงเจาะไปแล้วดอกนี่ ได้บ่นอค่ะ โอ้ยเปื่อยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเปื่อย พี่มาเบิ่งพี่ใหญ่เพิ่นพี่ เอ้าพี่ใหญ่กับเปื่อย พุ่นน่ะเอ้ย พี่ใหญ่กับพ่อพี่ใหญ่ โอ้ย เอาหมวกเพิ่นจ้ะ เอ้า หมวกก็บ่ได้ไปนี่แหละฉัน แม่มาดอกบักใหญ่บักเต นี่ว่าจะทางคุณ อันนั้นก็เฒ่าแล้วจ้ะ มันก็ส่งเฒ่าคือกัน นี่หยังนี่ แม่น โอ้เฮ็ดเฒ่าถิ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องพุ่น จ้ะ ขาขาวจั่วเลย ดอกนี้ แห้งคักแห้งเนี่ย จนไป ดินแห้งจะว่าดอกเห็ดเหี่ยวทั้งกันอยู่ใต้ต้นไม้ไหม โอ้ย เราแห้งโพดในดอกนี่บ่ มึงดอกนี่พ่อแม่พี่น้องใส่ได้ป่ะบุนี่โอ้ย โอ้ย ได้ได้ได้ ออกไปเถอะนั่นน่ะ อืม อืม เหลืองขาเหลือง ตัดออกจากพ่อแม่พี่น้อง อืมพูดนะ ขาวจั่วเลย โอ้ย โอ้ยอันนี้ดอกนี่ที่ไปงัดออกมาแต่มองพุ่น โอ้ยได้เต็มหัว ดอกนี้มาตัดขาออกน้ำหนูจ้ะ ดอกนี้จังบ่เน่า บนเละ ดอกกวางหนึ่งนี่เอียงเก่าบ่ได้ จุดปุดอยู่พุด นี่บ่คะที่สิตัดขา จะดอกนี่มึงนั่น ฮะ ว่าอีหยังก่ะ อืม เฮ็ดผึ่งหวานบ่ โอ้ หาตัวจ้า เขาผึ่งเขากำ อันพ่อเฮ็ดผึ่งเขากำ เมื่อกี้นี่ไปจกกระดอกนี่นี่บ่ได้ถ่ายเบิ่งนี่ อัน จกงัดขึ้นมาซื่อๆนี่ <laughs> สองดอกจ้ะ เฮ็ดดอกนี่โอ้ สวยจ้าสวย น้องนั่งตัดขาอยู่ จะย่างน้องพี่พุ่นน่ะดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็สวยอยู่เนี่ย บวบๆอ่อนๆเจ้าแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ น้องได้บักหลายดอกนี่มันจะดอกงามๆ